สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาไปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโคตรตำนานที่โคตรกว่าคำว่าตำนานเขาคนนั้นก็คือ เท่งแข้งทองนั่นเองครับ เรื่องราวของเขานะครับเริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษ เจ็ด ปีเต็ม คือช่วงเวลาที่เขาไปใช้ชีวิตที่นั่นนะครับถามว่าไปทำอะไรครับ ขาแข้งในความหมายที่ว่าไปถีบสามล้อรับจ้างนั่นเอง แต่สามล้อของเขาไม่ธรรมดานะครับเขาตื่นขึ้นมาแต่เช้ามืดนะครับเพื่อไปรับนักเตะระดับตำนาน เช่นเวย์น รูนี่ปั่นไปส่งถึงที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดทุกวัน แถมบางวันยังต้องแวะรับไมเคิลโอเว่นอีกคน คิดดู เท่งคนเดียวที่กุมชะตากรรมของทางเดินผีแดงในยุคนั้นไว้นะครับ จนกระทั่งความพยายามของเขาไม่เคยทรยศใครครับ
กูแค้นไอ้เหี้ย
เขามีอาชีพถีบสามล้อที่โคตรทุ่มเท ถีบจนกล้ามเนื้อที่ขามันปูดมันนูน มันขึ้นเป็นมัด ลูนี่เห็นเข้าครับ ลูนี่ก็อุทานว่านี่มันกล้ามเนื้อที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเพื่อเตะบอลชัดๆ เวลูนี่ไม่รอช้าครับพาไปแนะนำกับผู้จัดการทีมระดับการยุคนั้นต้องเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนั่นเองครับผม จากนั้นครับเท่งก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก งานแรกที่เขาได้รับที่แคริงตันก็คือตัดหญ้าในสนามซ้อม โอ้โห นี่มันสร้างความคุ้นเคยกับสนามหญ้าไว้ก่อน แต่ในปีที่สองครับเขาก็ได้เลื่อนขั้นไปอีกไปตัดหญ้าที่สนามศักดิ์สิทธิ์โอลด์แทฟฟอร์ด นี่มันคือวิถีแห่งการไต่เต้าของโคตรสตาร์ชัดๆ แต่มาในปีที่สามครับเขาได้งานที่สูงขึ้นไปอีกหน่อยครับก็คือเช็ดเก้าอี้บนอัฒจันทร์ครับ ถามว่าทำไมอาจเพราะเก้าอี้มันมีความสำคัญมากเป็นเหมือนบัลลังก์ของแฟนบอลนั่นเอง และแล้วจุดหักเหก็มาถึงในปีที่สี่เซอร์อเล็กเรียกเขาไปคุยในห้องส่วนตัวเท่งโคตรจะดีใจครับ คิดว่านี่คือโอกาสที่จะได้สวมเสื้อเบอร์เจ็ดแต่เปล่าเลยครับพี่น้องเซอร์อเล็กไม่ได้เรียกไปคุยดีๆครับเรียกไปตบครับเหตุผลก็คือเช็ดเก้าอี้บนอัฒจันทร์ไม่สะอาดนั่นเองโอ้โหชีวิตนักเตะที่ยิ่งใหญ่ต้องมาจบลงเพราะความสะอาดเท่งน้อยใจครับแพ็คกระเป๋าทันทีมุ่งหน้าเข้าสู่ปารีสเพื่อไปเป็นยามชั่วคราวเพื่อเฝ้าหอไอเฟลแต่โชคชะตาก็ยังอยู่ข้างเขาจากเฝ้ายามหอไอเฟลเท่งก็ได้เข้าไปอยู่ในทีมยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสปารีสเซงแชกแมงนะครับและสิ่งที่โลกจะต้องตะลึงที่เกิดขึ้นในสนามวันนั้นเป็นวันที่เขารับหน้าที่ปั่นฟรีคิกเท่งปั่นด้วยเท้าซ้ายเขาดีใจจนวิ่งไปที่มุมธงและทำท่าดีใจสุดขีดสไลด์หน้าอกไปกับพื้นจังหวะที่สไลด์หน้าอกลงไปนั้นหน้าอกของเขามันไปเสียบกับไม้ลูกชิ้นซึ่งแม่งไม่รู้ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงไม้ลูกชิ้นแทงเข้าไปในปอดของนักเตะแข้งทองหมอบอกชัดเจนเลิกเล่นฟุตบอลเถอะเท่งก็จำใจประกาศนะครับแขวนสตั๊ดแล้วรู้ไหมครับว่าสุดท้ายเขาต้องแขวนสตั๊ดจริงๆเพราะอะไรเพราะวันต่อมาสตั๊ดหายครับไม่มีสตั๊ดไปซ้อมไปเตะกับเขานะครับแล้วก็จบตำนานของเท่งแข้งทองอย่างสมบูรณ์แบบเป็นไงครับเพื่อนๆโคตรสุดจัดชีวิตของนักเตะแข้งทองคนนี้และผมก็ขอฝากติดตาม TikTok ของผมด้วยครับเป็นช่องใหม่นะครับชื่อช่องว่าเตะบอลยังนะครับก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับลูกฟุตบอลนะครับกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ครับผม